รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
พบสาวบาวแดงพบโชคคลายเศร้าเหงาโศกโลกช่างสดใส
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พบสาวบาวแดงพบโชคเชลซี
พบสาวบาวแดงพบโชคเชลซี โอ้โห สัปดาห์นี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ก่อนรายการปริศนาฟ้าแลบค่ะ
ครับ อ่าวันนี้วันแรกของสัปดาห์ที่สำคัญวันนี้เงินรางวัลสะสมถึง
แปดหมื่นบา
แปดหมื่นบาท โอ้โห
ท
ผู้โชคดีจากการส่งรหัสใต้ฝา CARABAODANG จากทางบ้านวันนี้เป็นใครครับ
วันนี้ค่ะเป็นคุณผู้หญิงค่ะ มาจากจังหวัดสุโขทัยทุกคนพร้อมแล้วนะคะ
ว้าว
ขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่โปรยค่ะ โอ้โหยิ้มหวานมาเลย
สวัสดีครับพี่โปรยโอ้คนโขทัยนะ
ค่ะ คนโขทัยบ้านเอง
บ้านเองนะเออโขทัยก็เหนือเหมือนกันนะพี่ใช่ไหมแต่ออกเหนือเหนือไหม
เหนือค่ะ
นะครับอ้าวเกมเป็นไงครับวันนี้
วันนี้ค่ะเกมของเรามีชื่อว่าปริศนาไข่ลุ้นโชค
เกมปริศนาไข่ลุ้นโชค ผู้เข้าแข่งขันต้องช้อนไข่ที่มีโลโก้เชลซีให้ได้ สาม ฟอง มีโอกาสช้อน ห้า ครั้ง ถ้าทำได้ก็รับเงินรางวัลมูลค่า แปดหมื่น บาท
ตักเลยครับพี่เลือกเลยฮะ ช่วงนี้ไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่ครับเพราะว่าเป็นการเลือกก่อน เห็นตักเห็นตักเลยนะเนี่ย
เพราะที่บ้านตักปลาค่ะ แม่น้ำน้ำเยอะค่ะ
อ๋อ ตักปลาบ่อยนะอ๋ออ่าน้ำเยอะก็ดีนะครับผม
อ่าครบแล้ว
เลือกมาแล้วนะครับไข่ห้าใบครับมาดูใบที่หนึ่งครับพี่โปรยนะฮะขอให้เป็นโลโก้เชลซีนะครับมาดูใบที่หนึ่งครับเป็น เปิดครับ เชลซี
เชลซี
อ่าได้ไปแล้วหนึ่งนะครับลุ้นต่อเลยครับอ่ามาดูลูกนี้กันนะครับ เปิดครับ โอ้โห เอาแล้วใบที่สามครับ เปิดครับ โอ้
เชลซี
ยตอนนี้ไข่เหลืออยู่สองใบนะฮะลุ้นไหนก่อนดี
อันไหนก็ได้ค่ะ
อันไหนก็ได้อ้าวลูกนี้นะฮะ
ค่ะ
นะฮะยังมีสี่ลุ้นในหนึ่งลูกนะครับเชลซีหรือไม่เชลซีใบที่สี่ เปิดครับ เชลซี โอ้
แปดหมื่นบาทจากคาราบาวแดง
ย
กติกาการร่วมสนุกพบสาวบาวแดงพบโชคเชลซี ส่งเลขใต้ฝาบาวแดงแจกโชคทุกสัปดาห์กดตามหมายเลขที่ปรากฏแล้วโทรออกลุ้นรับทองคำมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท และเสื้อฟุตบอลเชลซีคาราบาว รวมมูลค่ากว่า สามล้านห้าแสนบาท และผู้โชคดียังมีสิทธิ์ลุ้นเล่นเกมในรายการประกาศรายชื่อทุกวันจันทร์เที่ยงตรงทาง ดับเบิลยู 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 ดอท คาราบาว ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
กติกาง่ายมากๆแล้วแจกรางวัลแจกแล้วก็แจกอีกเพราะ CARABAODANG เขาอยากให้จริงๆพี่โปรย แปดหมื่น บาทเอาไปทำอะไรครับ
จ่ายค่าเทอมให้ลูกค่ะ
ให้ค่าเทอมลูกโอ้โหอ่ะร่วมสุขกันได้ครับแบบนี้ฮะกับ
พบสาวบาวแดงพบโชคเชลซี
พบสาวบาวแดงพบโชคเชลซี